เอยโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการทำงานของธุรกิจส่งกล่อง Ceo นั่นเองนะเพื่อนๆในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับผมในภาค Enhance นะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรรายละเอียดยังไงบ้างนั่นเองนะครับอย่างแรกนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะทำธุรกิจส่งกล่องนะเพื่อนๆต้องมีตึก Ceo ก่อนนั่นเองนะครับตึก Ceo จะอยู่ตรงนี้ครับผม Money R Service นะครับอยู่ใน Dynasty X Exclusive นั่นเองนะครับกดเข้าไปนะครับเลือกคำว่า Office นั่นเองนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีทั้งหมดสี่ location นะครับถ้าใครซื้อในเกมในปัจจุบันนะครับผมเขาก็จะแถมตัวพรีเมียมเอาง่ายๆว่าแจกตึก Ceo ฟรีอยู่แล้วนั่นเองนะฮะสามารถรับตึก Ceo คือตึก Ceo แต่ละอันมีความแตกต่างกันยังไงผมบอกเลยว่าแตกต่างกันที่ location เท่านั้นนะครับอย่างอื่นไม่ค่อยแตกต่างสักเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีความแตกต่างเลย อยู่ที่ location ล้วนๆนะครับแล้วถ้าใครมี จี ที เอ Plus นะครับผมในเอ่อตั้งแต่ต้นเดือนนะครับผมต้นเดือนมิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยจนถึงประมาณกลางเดือนประมาณ สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยครับก่อนที่เขาจะอัปเดต ดี แอล ซี ใหม่นะก็เอ่อจะลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมแต่ว่าโรงจอดรถไม่ได้ลดนะครับลดเฉพาะตึก Ceo อย่างเดียวนะครับสมมุติว่าผมซื้อตึก Ceo เนี่ยลด ห้าสิบ แต่ถ้าผมจะซื้อโรงรถจอดรถเพิ่มเนี่ยคือไม่ได้ลดราคานะครับยังราคาเต็มโรงจอดรถของ Ceo จอดได้ทั้งหมด หกสิบ คันนะครับผมมันจะมีทั้งหมด สาม ชั้นนะครับชั้นหนึ่งจะจอดได้ ยี่สิบ คันนั่นเองนะครับก็จะเป็นการเอารถเข้าลิฟต์แล้วก็ไปจอดไปตามชั้นนั่นเองนะแล้วก็สามารถแต่งรถได้เราแต่ว่าเราต้องเสียเงินค่าแบบอ่า custom auto shop ขึ้นมาที่ตึก Ceo ด้วยนั่นเองนะครับก็เลือกพื้นได้ตามที่เราอยากได้นั่นเองนะก็เป็นอะไรที่สวยงามดีนะครับแล้วก็แต่ละว่าราคาดุร้ายมากนะครับดูดิอันนี้คือแต่งไม่ครบก็ประมาณ ห้า ล้านเข้าไปแล้วนั่นเองนะไม่ได้ลดราคานะครับแต่ว่าตึก Ceo มันลดราคานั่นเองนะ สิ่งที่ผมแนะนำเวลาซื้อตึก Ceo เนี่ยผมแนะนำให้ซื้ออันนี้ครับผมเนี่ยอันล่างนะครับมันจะเป็นตัวตั้งเกิดนั่นเองนะเพื่อนๆอ่ะลืมบอกไปว่าของแต่งเนี่ยลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นกันนะจนถึงประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นะครับผม สิบหก สิบเจ็ด มิถุนายนนะ ไอ้อันล่างเนี่ยมันจะเป็นตัวเช็คจุดเกิดนะครับมันจะไม่เหมือนกับธุรกิจในยุคใหม่นะครับสมัยก่อนเนี่ยยังจำเป็นต้องซื้อเตียงนอนเพื่อเอาไว้ save จุดเกิดครับไอ้ตรงนี้มันดียังไงนะครับผมมันดีตรงที่ว่าเวลาเพื่อนๆแบบอ่าอยากที่จะมาตึก Ceo เลยเนี่ยคือเราจะได้แบบอ่าสามารถเปลี่ยนร้าน location น่ะแล้วมาได้เลยนะครับผมเราเปลี่ยน location จุดเกิดปุ๊บแล้วเรามาที่นี่ได้เลยนะครับคือเวลาเรากด Find New Section เราจะมาเกิดที่นี่เลยคือมันไวมากนะครับไม่ต้องเสียเวลาขับรถหรือ Mark ทู มาอะไรก็ตามนะผมว่าบางทีเราได้ภารกิจไกลๆไงเออแล้วเราอยากรีภารกิจหรือว่าเราอยากมาตั้งเกิดที่นี่ก็สามารถทำได้นะครับสามารถตกแต่งข้างในได้นะแล้วข้างในก็ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันนั่นเองนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมผมได้ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเลือก location นี้มานะครับลองดูนะปกติผมเคยเลือกมาสาม location นี้แล้วนะครับรอบนี้ผมก็ลองใช้ location นี้ดูนะครับเห็นตึกมันสวยงามดีด้วยนะแต่ว่า location นี้คือ location ที่แพงที่สุดนั่นเองมันก็เป็นตึกที่สูงอยู่นะเอออันนี้ก็แล้วแต่นะครับอยากจะซื้อตรงไหนก็แล้วแต่เลยพอเราซื้อมาแล้วนะครับผมอย่างต่อมานะครับที่เราต้องทำนะก็คือเราพอเรามาที่ตึก Ceo แล้วเนี่ยตึก Ceo จะเป็นอ่าข้างในจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้เลยตอนแรกๆของเพื่อนๆอาจจะยังไม่มีเงินวางอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องไปทำธุรกิจส่งกล่องนะครับผมไปสักระยะหนึ่งแล้วเรามีเงินเก็บเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีพวกของอะไรต่างๆนะครับผมที่เกี่ยวกับการที่เราไปขโมยกล่องมาเนี่ยมันก็จะมาวางอยู่ที่ แถวนี้นะครับผมเอามาบอกตรงเดี๋ยวอีกหน่อยในอนาคตเงินมันก็จะล้นแถวนี้เลยนะผมว่าแม่งโคตรเกะกะเลยเมื่อก่อนผมก็อยากได้มากนะตอนผมแบบเอ่อเล่นแรกๆนะหลังๆมานี่รู้สึกเกะกะนะครับไม่อยากได้ด้วย โอเค คือเราต้องเปิด Ceo เท่านั้นนะครับผมถ้าใครเปิด เอ็ม ซี อยู่ให้ปิดนะครับแล้วเปลี่ยนมาเป็น Ceo แทนนั่นเองนะไม่งั้นเราจะไม่สามารถนั่งเก้าอี้ได้นั่นเองนะครับพอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นการพิมพ์รหัสนะครับกด login เข้าไปนะธุรกิจใน Ceo ที่แยกย่อยออกมาเนี่ยจะเป็นอ่า Special Cargo นะครับผมก็คือธุรกิจส่งกล่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับแล้วก็มี วี ไอ พี Cargo แล้วอันนี้เป็นการธุรกิจขโมยรถแล้วก็เอารถเนี่ยไปไปขายนั่นเองนะครับอันต่อมาเนี่ยจะเป็น Special Vehicle Work นั่นเองนะเพื่อนเมื่อเพื่อนๆทำสำเร็จเนี่ยก็จะปลดล็อกรถตามนี้เลยนะครับเนี่ยจะมีกี่อันก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมีทั้งหมดแปดอันก็ปลดล็อกรถตามรูปมันเลยนะแต่ในสัปดาห์นี้มันคูณสามนะครับผมแต่ว่าถ้าคลิปนี้ออกไปน่าจะไปแล้วนั่นเองนะไอ้คูณสามน่าจะน่าจะไปแล้วนะครับผมน่าจะคลิปนี้น่าจะลงไม่ทันนะ โอเค อ่ามาคุยเรื่องธุรกิจส่งกล่องนะครับผมธุรกิจส่งกล่องเนี่ยปกติเนี่ยมันจะมีโกดังทั้งหมดสามแบบนะครับผมจะมีโกดังทั้งหมดสิบหกกล่องสี่สิบสองกล่องแล้วก็มีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกล่องนะครับผมแต่ของผมมาซื้อไปห้า location แล้วก็เลยไม่สามารถที่จะกลับไปซื้อสิบหกกล่องหรือว่าสี่สิบสองกล่องได้นั่นเองนะ ก็ซื้อได้แค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับสามารถย้าย location ได้แล้วนะแล้วก็มาลดราคาอ่าเหมือนตึกไอ้ warehouse ด้วยนะครับผม warehouse คือไอ้ที่เก็บกล่องนี่แหละเพื่อนๆเออแต่ warehouse เนี่ยสามารถซื้อได้ทั้งหมดห้า location นั่นเองนะเพื่อนๆอ่ะฟังไม่ผิดนะครับสามารถซื้อได้ห้านะครับบางคนบอกว่าทำไมผมมีแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเองจริงๆมันสามารถซื้อได้ห้าอันนั่นเองนะครับเราก็เลือก location เอาว่าเราอยากได้ location ไหนนั่นเองนะครับก็แนะนำนะครับให้ทำแบบกระจายกระจายกันไปเลยนะครับการขโมยกล่องหนึ่งเนี่ยใช้เงินทั้งหมด สองพัน ดอลลาร์นะครับสองกล่องขึ้นไปใช้ แปดพัน ดอลลาร์นะครับแล้วก็สามกล่องใช้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์นะครับเอาจริงๆถ้าบางคนถามว่าซื้อแบบไหนคุ้มกว่าเอาแบบไม่อวยเลยนะครับ จริงๆการซื้อแบบกล่องเดียวเนี่ยคือคุ้มกว่านะครับไม่ได้แปลว่าการซื้ออ่าเราซื้อสามกล่องแล้วจะขายได้มากกว่าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับนะครับผมหนึ่งกล่องของการส่งกล่องเนี่ยมันจะมีมูลค่าอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ณเวลานี้นะครับเพราะมันคูณสองสำหรับคนที่มี จี ที เอ Plus นะครับถ้าโดยปกติเนี่ยจะอยู่ที่กล่องละ หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์นั่นเองนะฮะก็เท่ากับว่าเรามีสามกล่องเท่ากับขายได้ สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์นั่นเองนะมันไม่ได้แปลว่าเราซื้อกล่องเดียวเนี่ยหรือว่าซื้อสามกล่องเนี่ยคือมูลค่ามันต่างกันมันเท่าเดิมนะครับพูดกันตรงๆเลยคือมันเท่าเดิมนะครับถ้ามันไม่ใช่ special นะครับจริงๆกล่องมันไม่ได้มีแค่นี้จริงๆมันจะมีแบบ special อีกนะครับแต่ว่าอันนั้นนะมันจะเป็นเหมือนอีเวนท์ที่สุ่มออกมานะครับผมไม่ได้การันตีว่าเราจะได้นะครับอีเวนต์ก็อาจจะเป็นพวก minigun ทองหรือเป็นชุดหนังสัตว์หรือเป็นเพชรหกสิบสี่กะรัตอะไรแบบนี้นะครับผมมันจะสุ่มขึ้นมานะอันนั้นนะมูลค่ามันจะแยกเลยนะแค่แบบแค่แบบชิ้นเดียวนะคือบางทีบางอัน เก้าหมื่นแสนดอลลาร์ก็มีนะครับแต่อันนั้นจะเป็นอีเวนต์สุ่มที่อันนั้นเราจะไม่ค่อยพูดถึงเพราะว่ามันมีโอกาสน้อยมากๆที่มันจะมาส่วนใหญ่เราก็จะอยู่แค่หนึ่ง สอง สามอย่างนี้ใช่ไหมครับจริงๆอ่ะธุรกิจส่งกล่องถ้าโดยที่มันไม่คูณเอาแบบไม่อวยนะครับไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นเพราะว่า อ่ามันเหมือนมันเหมือนจะดูดีนะแต่มันเป็นธุรกิจที่มานานแล้วครับถ้าไม่ได้คูณผมมองว่ายังเฉยๆกับการทำคือทำได้หรือไม่ทำไปมีภารกิจอื่นๆที่ได้เงินเยอะกว่าในปัจจุบันก็มีนะครับเราต้องนับมันมาเป็นต่อชั่วโมงนะครับผมเราต้องนับมันต่อชั่วโมงภารกิจส่งกล่องเนี่ยใช้เวลาไปเอานะครับอยู่ที่ประมาณห้าถึงเจ็ดนาทีนะครับอันนี้ในกรณีที่เราต้องมี Mark Two นะครับถ้าเราไม่มี Mark Two อาจจะช้ากว่านี้หรือบางภารกิจพูดตรงๆนะครับหรือบางภารกิจอาจจะไวกว่านี้อาจจะเป็นแบบสองนาทีหรือสามนาทีทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นบางทีเราได้รถคันเดียวบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปกลับสามรอบอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีการที่เราขโมยสามกล่องมันจะลำบากตรงที่มันเป็นการสุ่มภารกิจเราไม่สามารถเลือกภารกิจได้นะครับบางทีภารกิจบางอันเนี่ยสุ่มมาให้เราไปใต้น้ำโอ้โหไปนั่งเสียเวลาหากล่องนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยไปไปกลางเมืองไปแถวแบบทะเลทรายเลยไปแบบไปกลับสามรอบอะไรเงี้ยคือมันเสียเวลานะครับคือบางทีอ่ะการขโมยสามกล่องเนี่ยอาจจะเป็นแบบเป็นภัยด้วยซ้ำถ้าเราไม่มี Mark Two นะพูดในมุมว่าถ้าเราไม่มี Mark Two เนี่ยลำบากอยู่นะครับธุรกิจเนี้ยผมว่ามันเหมาะกับคนที่มี Mark Two นะผมว่าทำได้ถ้าไม่มี Mark Two ผมว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะครับอันนี้คือจะเป็น Mark Two ที่อัปเกรดหรือไม่อัปเกรดก็ได้แล้วแต่เลยนะครับแต่ผมมองว่าควรจะมีนะครับถ้าไม่งั้นมันจะใช้เวลาแบบมากกว่าที่ผมบอกนะครับถ้าเราใช้รถเนี่ยอาจจะอยู่ที่เจ็ดถึงสิบนาทีก็เป็นไปได้นะในบางภารกิจนะครับเพราะบางภารกิจนั้นเราต้องแบบขี่ไปพวกสมมุติว่ากล่องเนี่ยมันอยู่แถวทะเลใช่ไหมบางทีมันได้มันอยู่แถวทะเลใช่ไหมเราต้องขับรถไปปุ๊บอ่ะสมมติเราไปจอดตรงนี้มันจะมีเรือให้เราแล้วเราขับไปเอาขับเรือไปเอากล่องแล้วมันหยิบมาได้ที่ทีละกล่องครับข้อเสียของมันคือมันหยิบได้แค่ทีละกล่องไม่ได้แปลว่าเราซื้อสามกล่องแล้วสามารถหยิบทีเดียวสามกล่องได้เลยนะนี่คือข้อเสียของธุรกิจส่งกล่องนะครับมันจะต่างกับของ Hangar ที่เป็นการส่งกล่องนั่นเองนะครับแล้วก็ของธุรกิจส่งกล่องเนี่ยจะไม่มีโบนัสแบบแบบธุรกิจ Hangar นะคือแบบขโมยกล่องเดียวแล้วแบบอ่าแบบได้โบนัสอะไรเงี้ยไม่มีนะครับเพราะว่ามันจะสุ่มสังเกตไหมครับของเนี่ยจะมีบอกอยู่แล้วว่าเราจะได้ของอะไรนะครับมันจะมีของบอกนะเมื่อเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีของอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับของตรงเนี้ยอ่ามันไม่ได้แปลว่าเราจะได้งาช้างไม่ได้แปลว่าเราจะได้ทองคำแท่งเท่านั้นนะครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอาจจะเป็นภาพวาดหรืออะไรก็ได้นะเออมันไม่มีโบนัสนะครับโบนัสอย่างเดียวของมันคือมีโบนัสเงินความเสี่ยงอย่างเดียวนะครับก็คือเมื่อเราไปขายใน public นะครับมันก็จะมีโบนัสเงินความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะแต่อันนั้นผมก็มองว่ามันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มครับถ้าสมมุติว่าตอนอย่างเงี้ยคูณสองเงี้ยถ้าเราส่งหมดห้าโกดังเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราส่งห้าร้อยห้าสิบห้ากล่องเนี่ยเราได้เงินเท่าไหร่นะครับผมจะบอกเลยก็คือได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม นะครับผมประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะอ่ายี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์นะครับถ้าเราไปขายใน public เนี่ยสมมุติเราขายห้าโกดังใน public เนี่ยก็ต้องมีคน ยี่สิบ คนขึ้นไปนะน่าจะประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ล้านนะครับน่าจะเป็นไปได้อยู่นะฮะแต่ว่ามันเหมือนจะเยอะนะแต่อันนั้นคือเราต้องมีความเสี่ยงนะครับการขายกล่องนะครับมีทั้งหมดสามแบบนะครับผมจะมีทั้งรถมีเรือมีเครื่องบินเราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะได้อะไรนั่นเองนะเพื่อนๆเออเราไม่สามารถเลือกได้นะนั่นคือข้อเสียของธุรกิจส่งกล่องนะครับมันจะเป็นการสุ่มให้เราถ้าเป็นเรือเนี่ยจะเป็นเรือเหมือนประมงนะครับผมเดี๋ยวตามรูปเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับเป็นเรือที่ค่อนข้างช้าแต่ไม่ได้ยากนะนี่คือง่ายที่สุดของการส่งกล่องนะครับรองลงมาคือรถนะครับรถเนี่ยจะใช้ทั้งหมดสามคันสมมุติเราส่งเต็มโกดังหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกล่องเนี่ยใช้ทั้งหมดสามคันในการส่งนั่นเองนะเพื่อนๆเออแล้วก็จะเป็นอ่ามันอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ช้ามากเครื่องบินเนี่ยถ้าเราไม่ได้อัปเกรดนะครับเครื่องบินปกติจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมันจะเป็น กากๆเลยอ่ะมันจะเป็นเครื่องบินแบบช้าๆนะครับผมมันทั้งหมดสามลำนั่นเองอันนี้คือเสียเวลานะครับแนะนำว่าควรจะอัปเกรดนะการอัปเกรดของธุรกิจส่งกล่องนะครับผมต้องไปที่โต๊ะนะเพื่อนโต๊ะสีแดงๆนะครับผมที่อยู่ใน warehouse ของเรานั่นเองนะไม่ใช่ตึก Ceo นะครับอยู่ใน warehouse เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับคือมันจะต้องอัปเกรดนะครับแล้วก็ค่าอัปเกรดเนี่ยถ้าเราอัปเกรดเต็มๆเนี่ยถ้าเป็นของถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยของเครื่องบินนะครับผม Armor Upgrade เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ดอลลาร์นั่นเองนะครับแล้วก็ Jammer Upgrade เนี่ยอยู่ที่ สามแสน ดอลลาร์นั่นเองนะแต่เราต้องอัปเกรดนะครับเพื่อให้มันเป็นตัวไททันนะครับคือมันจะส่งไวคือมันจะส่งด้วยลำเดียวแล้วจากก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่อัปเกรดเนี่ยมันจะมันจะต้องส่งสามลำนะครับแต่ถ้าเราอัปเกรดเนี่ยจะกลายเป็นว่าเราส่งลำเดียวนั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้าเราอัปเกรดเรือเนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่ Armor Upgrade เนี่ยอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะครับแล้วก็ Speed Upgrade เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์นั่นเองนะส่วน รถนะครับผม Armor Upgrade เนี่ยอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น ดอลลาร์นั่นเองนะครับแล้วก็ Bulletproof นะครับยางกันกระสุนเนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์คือไม่ได้แพงนะแต่เราต้องแต่ผมแนะนำให้อัปเกรดทั้งสามแบบไปเลยถ้าเราจะทำธุรกิจนี้โดยตรงนะครับเพราะว่ามันจะทำให้รถเร็วขึ้นทำให้เรือเร็วขึ้นทำให้เครื่องบินดีขึ้นคือเอาง่ายๆว่ามันมันสุ่มด้วยไงแล้วเราไม่รู้เราจะได้อะไรเราเลยต้องอัปเกรดทั้งหมดไปก่อนนะครับแล้วก็ห้าโกดังไม่ได้แปลว่าเราจะได้เรือห้าอันเลยนะครับมันยากอยู่นะมันบางทีอาจจะได้รถบ้างบางทีอาจจะได้เครื่องบินบ้างสลับสลับกันไปนะครับแล้วแต่นะแล้วแต่เขาสุ่มมาให้นะครับอย่างกลับมาเมื่อกี้นะครับผมไอ้เรื่องเงินนะครับคือกล่องเดียวถ้าคุณเป็นคนที่งบน้อยนะผมแนะนำว่าอยากลองอยากลองธุรกิจส่งกล่องนะครับให้ไปซื้อโกดังสิบหกกล่องมาก่อนนะครับมันจะกระจายอยู่ราคาถูกกว่านี้นะครับราคาประมาณสักสองแสนแสนหนึ่งนะครับผมโกดังสิบหกกล่องไม่เยอะนะครับแล้วก็ซื้อทีละกล่องนะครับถ้าคุณอยากที่จะคุ้มค่าคุณต้องซื้อทีละกล่องนะครับถ้าคุณมีโกดังสิบหกนะผมแนะนำซื้อทีละกล่องเพราะว่าคุ้มค่ากว่าในเมื่อขายกล่องหนึ่งหรือสามกล่องก็ราคาเท่าเดิมนะครับราคาเท่าเดิมคือหมายถึงว่าเราซื้อสามกล่องอ่ะไม่ได้แปลว่าแบบมันจะคูณสามขึ้นไปมันแค่เท่ากับราคากล่องแบบเดิมนั่นแหละเพื่อนๆคืออย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆโดยดั้งเดิมเนี่ยธุรกิจส่งกล่องเนี่ยจะได้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน อันนี้คือไม่เราเราไม่คูณนะไม่คูณนะครับคือได้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ต่อกล่องนะครับผม หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ต่อกล่อง ถ้าเราคูณสามเข้าไปเท่ากับเราจะขายได้ สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์นี่คือสามกล่องที่เราจะได้นะแต่คุณต้องหักต้นทุนด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณซื้อทีละกล่องใช่ไหมก็แต่คุณซื้อสามที อ่ะคุณซื้อสามทีนะครับเท่ากับว่าคุณเสีย หกพัน ดอลลาร์แต่เงินที่คุณได้คือ สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์แต่ถ้าคุณซื้อแบบสามกล่องไปนะครับมันไวจริงนะแบบคุณไม่ต้องมาเสียเวลารับหลายเที่ยวไงแต่คุณรับไปเดียวสามกล่องก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ใช่ไหมแต่คุณจะได้เงินอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์เช่นกันนะครับแต่ตัดต้นทุนไปแล้วเนี่ยคุณจะเหลือแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์นั่นเองนะอันนี้คือในกรณีที่มันไม่คูณนะครับคือเอาง่ายๆนะครับ คือถ้าคุณใช้โกดังเล็กผมแนะนำให้ขโมยแบบกล่องเดียวนะครับผมแนะนำเลยนะกล่องเดียวครับถ้า คุณขโมยอ่าถ้าคุณใช้โกดังสี่สิบสองนะผมอาจจะแนะนำไปที่สองกล่องขึ้นไปนะครับมันก็จะต้นทุนมันก็จะสูงขึ้นมากลายเป็นว่ากล่องหนึ่งอ่ะต้องใช้ต้นทุนถึงกล่องละ สี่พัน ดอลลาร์นั่นเองนะแล้วก็ถ้าเป็นสามกล่องจะใช้ต้นทุนอยู่ที่กล่องละ หกพัน ดอลลาร์คือเอาง่ายๆว่ายิ่งเราเลือกสามกล่องเมื่อไหร่นะครับต้นทุนก็จะสูงขึ้นแต่มันก็จะทำให้โกดังเราเต็มเร็วขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะมี cooldown นะครับธุรกิจส่งกล่องเนี่ยตอนที่เรามามามาซื้อกล่องเนี่ยคือมันจะมี cooldown โกดังละห้านาทีนะครับคือผมแนะนำว่าถ้าคุณจะทำธุรกิจส่งกล่องจริงๆเนี่ยควรจะมีโกดังไว้สลับกล่องนะครับควรจะมีโกดังสักสองโกดังเป็นขั้นต่ำในการทำธุรกิจนี้นะครับเพราะจะได้ทำสลับได้ในจังหวะที่อีกอันนึง cooldown อีกอันนึงจะได้ไม่ cooldown นะครับเราจะได้ทำสลับสลับสลับได้ตลอดนั่นเองนะไม่เสียเวลาไม่เสียจังหวะนะครับหรือถ้าเรามีธุรกิจอื่นๆในการเอามาคั่นอยู่แล้วมีออสการ์มีเรือดำน้ำอะไรมาคั่นก็แล้วแต่เรานะครับก็คือทำได้เหมือนกันนะแต่มันจะแบบไม่ค่อยแบบ smooth มากอย่างเงี้ยคือสมมุติว่าเราทำเรือดำน้ำเป็นตัวคั่นเรือดำน้ำสมมุติเราเล่นเราเป็นคนที่เล่นสายโซโล่มัน cooldown สองชั่วโมงยี่สิบสี่นาทีอย่างเงี้ยแล้วการที่เรามาขโมยกล่องบางทีมัน cooldown แค่ห้านาทีนะครับสมมุติเราขโมยกล่องปุ๊บแล้วเราไปนั่งทำเรือดำน้ำเรากลับมาทำส่งกล่องได้อีกก็จริงแต่ว่าเรือดำน้ำจะกลับไปทำอีกมันก็ไม่ทันไงมัน cooldown ไม่ทันกันนะครับเราอาจจะต้องหาภารกิจอื่นมาคั่นหรือไม่ก็อาจจะทำส่งกล่องอย่างเดียวก็คือส่งกล่องไปเลยนะครับผมก็คือเนี่ยมีสักสองโกดังนะครับหรือเอาจริงๆผมแนะนำจริงๆควรจะมีสักห้าโกดังนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะเราสามารถเอาเลขาเราไปเอาอ่าไปเอากล่องได้นะครับให้เขาไปขโมยกล่องได้นะเขาใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่ๆนะครับแต่ว่าเขาเวลาเอากล่องมาเนี่ยเขาจะมีการสุ่มกล่องนะครับหนึ่งถึงสามกล่องไม่ได้การันตีว่าเขาเอ่อเราจะได้หนึ่งกล่องไม่ได้การันตีว่าเราจะได้สามกล่องนะครับแต่เป็นการสุ่มมาและเราใช้เงินทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์นั่นเองนะเพื่อนๆเวลาที่เราให้เขาไปเอากล่องมาอย่างเงี้ยคือผมมองว่าธุรกิจส่งกล่องเนี่ยคือในปัจจุบันนะผมคิดว่ามันควร buff กว่านี้นะครับเอาพูดตรงๆนะแบบไม่อวยนะครับมันเป็นธุรกิจที่เก่าอยู่พอสมควรผมคิดว่าธุรกิจอื่นๆเขามีการ buff แล้วผมว่าธุรกิจเนี้ยถามว่ามันพอใช้ได้จริงๆมันพอใช้ได้มันอยู่ในระดับกลางๆมันจะอยู่แบบใน top five ถ้าในการหาเงินผมคิดว่ามันคงยังอยู่ใน top five อ่ะแต่ว่ามันมันหล่นจากอันดับแรกๆอะครับมันอยู่ผมคิดว่ามันน่าอยู่อันดับสุดท้ายแล้วนะปัจจุบันนะเออมันน่าอยู่แบบอันดับสุดท้ายของ top ห้าแล้วนะครับเพราะว่าธุรกิจมันค่อนข้างจะหนึ่งเลยเก่านะครับแล้วก็ต้นทุนในการใช้อย่าลืมว่าบางคนนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าถ้าคุณขายห้าโกดังในช่วงคูณสองนะอ่ายี่สิบเอ็ดล้านดอลลาร์คุณยังไม่ได้หักต้นทุนเลยนะ ไอ้ห้าร้อยห้าสิบห้าคุณลองไปหารดูนะว่าหักต้นทุนแล้วเท่าไหร่นะครับบางทีเราได้แค่ประมาณอ่าเลยครึ่งมานิดนึงนะครับผมอาจต้นทุนเนี่ยอาจจะหายไปสักหลักล้านนะครับหลายล้านนะอาจจะได้ทุนอาจจะได้เงินจริงๆเนี่ยประมาณสักสิบหก สิบเจ็ดนะครับผมอาจจะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดประมาณนี้นะครับประมาณสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดล้านเลยนะเออได้ประมาณนี้นะครับผมมองว่า เราลองเทียบเราลองเทียบเป็นชั่วโมงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เต็มไวไงร้อยสิบเอ็ดกล่องไม่ได้เต็มไวขนาดนั้นเพราะมันมี cooldown ด้วยไอ้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เราใช้เวลาห้านาทีนะครับผมห้านาทีต่อสามกล่องนะอันนี้ผมนับสามกล่องนะครับห้านาทีต่อสามกล่องนะครับผมผมตีทั่วๆเลยนะห้านาทีต่อสามกล่องอันนี้คือในกรณีที่เราไม่ Mark Two ห้านาทีสามกล่องเราคูณไปหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเราจะทำเงินได้เราจะได้ทั้งหมดสิบสองรอบเท่ากับว่าคูณกล่องเข้าไปเราจะได้ทั้งหมดสามสิบหกกล่องใช่ไหมสามสิบหกกล่องเราตีเป็นเงินนะครับต่อชั่วโมงนะครับเราจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ สี่แสนส หมื่น นั่นเองนะเพื่อนๆ สี่แสนสามหมื่นสองพัน ดอลลาร์นั่นเองนะผมว่ามันยัง อันนี้มันคือต่อชั่วโมงไงครับเราลองนับดูว่ามีภารกิจอื่นๆอีกนะครับที่ได้เงินเยอะกว่านี้นะเอออันนี้ผมคิดอย่างนี้นะครับแต่อันนี้มันช่วงคูณสองนะครับเราก็คูณไปอีกก็น่าจะได้ประมาณ แปดแสน ประมาณ แปดแสน ดอลลาร์กว่าๆนะครับ แปดแสนห้า แปดแสนหก นะครับผมเออเราจะได้เงินอยู่ที่ประมาณนี้อันนี้คือในช่วงคูณสองผมว่าถ้าช่วงคูณสองมันก็น่าทำเพราะว่ามันได้เลเวลค่อนข้างดีด้วยนะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่คูณสองผมมองว่ากลางๆนะครับเงินระดับนี้ผมว่าไปทำวินเซนต์หรือว่าไปทำออสการ์อันใหม่นะครับผมที่ใช้ต้นทุนประหยัดกว่านี้แล้วก็ได้เงินดีกว่านี้ผมคิดว่ามันมีอีกเยอะนะครับผมถ้าคุณเน้นที่ตัวเงินแต่ถ้าคุณเน้นเน้นที่เลเวลแล้วอยากได้เงินด้วยผมแนะนำว่าธุรกิจส่งกล่องเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ในเรื่องนั้นนะครับได้ทั้งเลเวลแล้วก็ได้ทั้งเงินนั่นเองนะฮะผมมองว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็สามารถซื้อได้ห้าโกดังแล้วก็ทั้งห้าโกดังก็จะมีเลขาที่สามารถไปเอากล่องได้นั่นเองนะก็สามารถไปใช้เขาเอากล่องได้นั่นเองนะครับในช่วงนี้ก็จะยังเป็นช่วงคูณสองนะก็แนะนำให้ลองไปทำกันได้นั่นเองนะเพื่อนนะแล้วก็เวลาที่เราจะซื้อกล่องนั่นเองนะเพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้องกลับมาที่ตึก Ceo เพื่อซื้อกล่องอย่างเดียวนะครับผมจะมี arcade นะครับผมที่มีโต๊ะคอมเหมือนกันนั่นเองนะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปที่ตึก Ceo อย่างเดียวนะครับโต๊ะ arcade ก็สามารถที่จะรับซื้อกล่องได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยครับเราสามารถกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลือกที่ทำการซื้อกล่องได้นะครับอันนี้เป็นการขายนะเลือกอันขวานะครับผมก็จะเป็นการไปดูโกดังนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นหลอดที่บอกว่าเราในโกดังเราเรามีของเท่าไหร่นะครับผมอันนี้เป็น location ต่างๆที่เราเป็นคนเลือกมานะครับตอนนี้ก็ไปสองร้อยสิบกล่องอันนี้คือในของผมนะวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ขายให้ดูนั่นเองนะเพราะว่าหาไม่ทันจริงๆนะครับผมมัวทำแต่งานนะครับก็หาไม่ทันจริงๆว่าอยากจะทำให้ดูเสร็จในอาทิตย์นี้ก็ไม่ทันนะครับการที่เราจะมีโต๊ะคอมตรงนี้ได้นะครับผมเราก็ต้องไปที่โต๊ะเกมก่อนนะครับผมถ้าอันนี้ใครก็ตามที่อยากซื้อใน arcade เหมือนผมนะก็ไปที่โต๊ะคอมนะครับนี่ฮะจะเป็นโต๊ะเกมแบบนี้นะครับจะมีโน้ตบุ๊กวางแล้วก็กดตัว E เข้าไปนะครับ แล้วก็กด enter เข้าไปนะครับเพื่อเล่น Minecraft ไม่ใช่นะฮะ โอเคพอเราเข้ามาที่โต๊ะเกมนะครับผมให้เราเลือกคำว่าอัปเกรดนะครับผมเนี่ยเลือกอัปเกรดนะครับแล้วก็เสียเงินตรงนี้ไปมันจะประมาณหลักล้านนะครับมันก็จะมีโต๊ะคอมเพิ่มขึ้นมานะเออนี่ก็คืออีกที่หนึ่งนะครับผมที่สามารถซื้อกล่องได้นั่นเองนะเพื่อนๆเรามาที่ Terrorbyte นะครับผมกด spacebar เข้าไปนะครับผมแล้วก็จะมี Special Cargo นะครับให้สามารถซื้อได้นะครับแล้วก็สามารถขายได้นั่นเองนะครับนี่ครับจะเหมือนกับ arcade เด๊ะๆเลยนั่นเองนะเพื่อนๆอันนี้เป็นระบบใหม่ที่เขาเพิ่มมาในภาคของ Enhance นั่นเองนะครับไม่แน่ใจว่าภาค Legacy จะมีด้วยไหมนะเพราะว่า Garment Factory ของ Legacy ก็มีนะครับเราสามารถเอาเอา Terrorbyte นะครับผมมาจอดที่ Garment Factory นะครับแล้วก็สามารถกดอัปเกรดเข้าไปได้นั่นเองนะเราสามารถมาอัปเกรดได้นะครับเนี่ยเรามาอัปเกรดได้นะแล้วกดขึ้นรถได้เลยนะครับพอเราขึ้นรถนะครับผมให้เรากดตัว E นะครับผมเพื่อ modify นั่นเองนะครับแล้วก็เลือกอันแรกนะครับผมเนี่ยเลือกอันแรกไปนะครับแล้วก็ Master Control นะครับอันนี้เราต้องอัปเกรดก่อนนะครับไม่งั้นเราจะไม่เห็นโต๊ะคอมแบบที่ผมมีนั่นเองนะเออไออันอื่นเนี่ยอันนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับเพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับธุรกิจนะฮะโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาถึงหน้า warehouse แล้วนั่นเองเพื่อนๆ warehouse นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมเราต้องเปิด Ceo นะครับเราถึงจะเห็นมันนะถ้าเราไปเปิด เอ็ม ซี เนี่ยมันก็จะไม่เห็นนะครับถ้าเราไม่เปิดอะไรเลยก็ยังเห็นอยู่นะแต่ถ้าเราเปิด เอ็ม ซี เนี่ยแน่นอนไม่เห็นนะครับอย่างน้อยๆเราควรเปิด Ceo นะครับผมหรือว่าไม่ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะอันนี้คือโต๊ะ ของ warehouse นั่นเองนะเพื่อนๆเราสามารถมากดขายธุรกิจนะครับผมในการกดตัว E ที่นี่นะครับผมแล้วก็สามารถกดขายได้นะครับเราก็เลือกได้ว่าเราจะขายกี่กล่องนั่นเองนะครับสามารถขายตั้งแต่สิบเจ็ดกล่องสี่สิบสองกล่องแล้วก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกล่องได้ตรงนี้เลยผมแนะนำว่าถ้าถ้าคุณมีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกล่องก็คือให้กดด้านบนได้เลยนะครับคือเน้นขายอันบนอย่างเดียวนะเออยกเว้นเรามี special ของของนั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับนี่คือโกดังของเรานะครับผมในการที่เอาของมาวางนั่นเองนะตรงนี้คือเลขาของเราที่ผมบอกไปนะครับเสีย เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมเพื่อให้เขาไปเอากล่องให้นะครับแล้วเขาจะเป็นการสุ่มนะครับว่าจะเอามาให้เรากล่องหนึ่งสองกล่องหรือสามกล่องนั่นเองนะเราก็ใช้เขาไปได้นะแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นโต๊ะแดงๆที่ผมบอกนะครับสามารถมาอัปเกรดธุรกิจต่างๆได้ตรงนี้นั่นเองนะครับก็ได้บอกราคาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมอัปเกรดไปแล้วก็จะไม่เห็นราคาแล้วนะก็เพื่อนๆก็แนะนำให้มาอัปเกรดก่อนอันนี้ก่อนที่เราจะส่งนะครับเอาไว้อันหลังสุดได้เลยนะไอ้เรื่องอัปเกรดตรงนี้นะเอาไว้จนกว่าเราจะส่งนะครับค่อยอัปเกรดนะก็หมดแล้วนะครับผมธุรกิจส่งกล่องใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยนั่นเองนะเพื่อนโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพยายามรวบรัดให้แล้วนั่นเองนะใครที่มี จี ดี พัทอย่าลืมไปทำนะครับผมถึงแค่สิบหก สิบเจ็ดนะต้อนรับก่อน ดี แอล ซี มานะครับผมรีบหาเงินกันก่อนเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย